สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงธนัญญาชัยแสงเป็นตัวแทนจากกลุ่มเด็กากแกงค่ะวันนี้จะมานําเสนอการปฐะมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นของอาการเป็นลมค่ะสาเหตุเกิดเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะซึ่งอาจจะมาจากการนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าการไม่ทานอาหารเช้าอย่างนี้ค่ะหรือไม่ก็อยู่ในอากาศที่อบอ้าวเกินไปนะคะอากาศถายเทไม่สะดวกค่ะสําหรับ ตอนต่อไปนะคะจะมานำเสนอ,อกนารวรรถุกพยาบาลทู้ปวเป็นลมค่ะตกบีไมแล้วจะหนื่อยไรื่อี้หนึ่งให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นไม่ต้องหมุนศีรษะให้สูดลมหายใจยาวสองให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อให้เลือดสามารถหมุนเวียนไปนเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวก อย่าให้คนมามุงดูเพราะจะทำให้อากาศถายเทไม่สะดวก 3. คลายเสื้อเครื่องแต่งกายให้หลวม 4. ให้สูตรแอมโมเนียหอมโดยแกว่งผ่านจมูกผู้ป่วยถ้าไม่มีแอมโมเนียอ่านให้ดมยาดมยาหมองน้ำมันเขียวน้ำมันเหลือง ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆบีบพอหมากๆเช็ดตามบริเวณใบหน้าตามแขนมือเท้า 6. ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้นหรือมีอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำส่งแพทย์ กิคมปรกาแก๊งวันนี้จะมานำเสนอวิธีการประสมผ่ถ้าเป็นแผลเล็กๆที่พร้อจะประถมพยาบาลได้โดยไม่ต้องนำสองแพทย์ให้ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำเกลือแล้วทาด้วยยาฆ่าเชื้อโรคเช่นยาแดงยาเหลืองพิงเกอไอโอดีนเบตาดีนโทวีดีนเป็นต้น มแมลงกัดต่อยให้พยายามเอาเหล็กในออกก่อน 2. ใช้สำลีชุบน้ำน้ำยาที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ,อ่อนๆเช่นแอมโมเนียทาบริเวณแผลให้ทั่วถ้าปวดหรือบวมมากก็ใช้น้ำแข็งหรือเจลเย็นประครบบริเวณที่ถูกต่อยนั้น ปวดให้กินยาแก้ปวดถ้ามีอาการคันให้กินยาแก้แพ้ถ้ามีอาการรุนแรงหรืออาการไม่ทุเลาลงให้รีบนำไปถ่งแพทย์ชื่อเด็ดกเมธีภาศวรรกมวเป็นตัวแทนจากกลุ่มเดการแก้งวันวน,น,น,นี้จะมานำเสนอเรื่องการผสมพยาจากปากแห้อมร่้วงค่ะใช้น้ำเย็ยนลาดบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บหรือใช้วุ้นของว่านหางจระเข้ประคบไว้บริเวณนั้นใช้ผ้ายเย็ยนก็ได้ทำจนกว่าอาการปวดแสบจะหายไป เล็กน้อยให้ล้างบริเวณที่บาดเจ็บด้วยน้ำสะอาดคาด้วยยาฆ่าเชื้อโรคทาที่พึ่งสมานแผลแล้วปิดด้วยผ้าก๊อซถ้ามีอาการเจ็บมากให้ประถมพยาบาลแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล